เมื่อคืนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปแสดงคอนเสิร์ตอยู่อำเภอสักราชจังหวัดนครราชสีมาพี่น้อง มีคนออกมาแฟนคลับออกมาต้อนรับมากมายขนาดฝนตก แฟนคลับก็ยังออกมากันเยอะแยะไปหมด มามามาฉันสิพามาเบิงการทอล์กโชว์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแฟนคลับนะคะทุกคนค่ะไปไปไป
น้ำท่วมเครื่องเขา มาวัดนี่ฝนลิ่นออกลิ่นออกเอ้าบ้านนี่มันเป็นอย่างสี่ตัวนี่สันดอกมีคนมาบ่น้อเมื่อเลี้ยงเฮาฝนขึ้นตกคักแท้ว่าซั่นออกมาเออใครอยู่เพิ่นบอกว่าบ่ต้องห่วงดอกลาบ้านนี่เพิ่นหนีเขี้ยวอยู่บนอันฝนตกออกมามันฟ้าผ่า เออแผ่นดินไหวก็สร้างถอดเสื่องกันบึ้มบึ้มเพื่อเอาว่าสร้างเพิ่นมาโอเคแม่สันดอกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สวัสดีครับ
ความน่า
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย มาปีแรกบอกความเก่าความหลังกวันโอ้ย บอกความเก่าความหลังกวันเหตุค่ายเพลงแรกๆมาอำเภอนี่ล่ะเทื่อแรกเล่นเทื่อแรกฝนตกไม่ได้เล่นกลับบ้าน มาบัดไหนฝนตกบ้านอำเภอนี่ไม่เอามาน้ำดีแท้สันดอกว่า อีหยังก่อ จะเป้าเว้าเอาข่อยเกิดมาเว้าดิข่อยบ่ได้เกิดมาร้องเพลง คันอยากฟังเสียงดีๆไปฟังน้องซี่แกมน้องยูรีคันอยากฟังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เบ้าต้องมาฟังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพราะว่าข่อยบ่ได้เกิดมาร้องเพลงคันข่อยเสียงดีข่อยกับดังตะโดดตัวนักร้องเพลงข่อยกระได เออเพลงข่อยบ่ดังดอกข่อยดังตะข้าวหนลา จังฉันแล้วคันบอกความจริงก็รับบ่ได้ อีหยังดังกันมาคือเก่ามากินเราอีหอยังมาเมาบ้านกับเมียเขาเถอะ แย่อยู่บ้านไหน แย่อยู่บ้านไหน บ้านคลองเมือง นี่ตีเขี้ยวกงูคนนี่ตี ระวังไฟดูดเด้อจะมาไกลคักไหลให้บ่เนี่ยนะมันไหลไฟมันหมดนี่ อืมใหญ่ทายขึ้นมาให้ลาเนี่ยเออ ทายขึ้นมาแล้วสิเดี๋ยวสิยิ้มให้เด้อเออสิจับมือไปเบ้าไปน้ำ
คนเยอะเยอะ
เมื่อกี้คู่ขวัญล้ำสิ่งวตีเจนนี่ซี่ฟอวตีน้ำอุ่นมนุนใช่วตีจุดนี่เอ้ยอย่าล่าดูไหลเด้อกูเห็นเด้อบัดนี้ผู้ล้ำสิ่งล้ำยาวได้บัดนี้ ตามจริงมันจะมีวิเชียนใช่เลือดเด้จุดนี่โตเกียวมิวสิกพอพญาเมียพญาเพิ่นไปงานเพิ่นมาบ่ทัน ก็เลยเกิดเป็นล้ำสิ่งคู่ขวัญคู่ใหม่ ถึงแม้จะไหลเล็กน้อยก็ตามคอนเซ็ปต์ใครห่ออะไรอีแม่เอ๋ย เออ เอา ทายขึ้นมาลูกคุณแม่กันเท่าทายกันที่ละคนนี่ข้างหลังมันสิบ่ได้เต้นขอเสียงวัยรุ่นหน่อย บ้านนี้มิตรวัยรุ่นผู้เฒ่าไปใช้เบิด เอออันนั่งอยู่ศาสตร์แต่ก็วัยรุ่นนั่นน่ะกระได เตยเตยแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวพาเตยได้ใหญ่เด้อเออ เอาจังซี่ไปทางผู้น้ำแน่ เห็นตะเขาล้ำซิงข่อยก็อยากล้ำซิงมันสิมาสู่ข่อยจังไดอันซุ่มโจรอันเจียนนี่เจนเนื้อน้ำออกน้ำอุ่น เอาหลับมาไล่ก่อน ให้เบาจะข้าวเนี่ยให้นางตีเอาค่อยไปเหี่ยวเนี่ย มาสิมาเตยเตยเตยก็มาเปิดยูทูบฟังอยู่เงี้ยผู้เราจะมาเตยเตยอยู่นี่ เอ๊ะ อีคำนั้นเนี่ย เบาหยอกเด้ออย่ามาหาเขียนนะข่อยเด้ ข่อยเครียดขึ้นเด้ข่อยกระได อยากเสียเงินติมาอยากเสียเงินมาทางนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิค ค่ายสร้างสรรค์ผลงานเพลง